สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธรายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกวันพุธและวันศุกร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ STOU Channel แห่งนี้นะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้ครับก็จะเป็นการจัดกิจกรรมพิเศษชุดวิชากฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินประจำภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ของสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับซึ่งนักศึกษาที่ต้องการเพิ่มพูนความรู้และก็เรื่องราวเกี่ยวกับชุดวิชานี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับซึ่งวิทยากรที่ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็แนะนำกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอาจารย์ท่านนี้ก็คืออาจารย์อิงครัตน์ดลเจิมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมครับ
อาจารย์ครับแหมวันนี้นะครับมาพูดถึงกิจกรรมพิเศษ
ครับ ครับผม
ที่ตั้งใจจัดให้นักศึกษาจริงๆเลย
ครับผมครับผม
นะครับ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนว่ากฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ ครับ กฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินนะครับเป็นวิชาบังคับของเราอีกวิชาหนึ่งนะครับของชุดวิชาในบรรดาชุดวิชาทั้งหลายของสาขาวิชานิติศาสตร์นะฮะซึ่งกฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินเนี่ยเป็นบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับแล้วก็ มีความสำคัญกับนักศึกษาคือเป็นวิชาอย่างที่เรียนท่านอาจารย์คือเป็นวิชาบังคับนะแต่ทีนี้นะครับนะที่เรามาจัดกิจกรรมในตรงนี้นะครับเกี่ยวกับกฎหมายทรัพย์สินเนี่ยนะฮะขอเรียนอย่างนี้ก่อนว่านอกจากชุดวิชากฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินแล้วเนี่ยนะครับการจัดกิจกรรมพิเศษอย่างเงี้ยนะครับที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้ามาศึกษานะฮะมาเรียนนะครับในจำนวน6ชั่วโมง1วันเนี่ยนะครับแล้วก็มีการสอบเลยเนี่ยนอกจากวิชาชุดกฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินแล้วเนี่ยยังมีชุดวิชากฎหมายแพ่ง1และอาญา1นะครับแต่ชุดวิชาทั้ง2วิชานั้นจะจัดในภาคการศึกษาที่1นะฮะส่วนทรัพย์สินเนี่ยนะครับนะเพราะเหตุใดเราจึงมาจัดนะฮะมาจัด
ครับ
ในภาคการศึกษาที่2เพราะว่านะครับกฎหมายทรัพย์สินเนี่ยนะครับจะมีการเรียนการสอนเนี่ยปีการศึกษาละ1ครั้งก็คือในภาคการศึกษาที่ 2นะครับนะและทีนี้นะครับนักศึกษาพอเข้า
อืมครับ
รติมิ
มาเรียนชุดวิชากฎหมายทรัพย์สินเนี่ยนะครับมันมีบทบัญญัติที่ค่อนข้างต้องทำความเข้าใจอย่างมากนะฮะแล้วก็อย่างละเอียดนะครับทีนี้หลายคนนักศึกษาหลายคนนะฮะก็อาจจะยังอ่านหนังสือมาน้อยนะหรือทำความเข้าใจได้ไม่มากนะฮะซึ่งชุดนี้เนี่ยทางกรรมการบริหารชุดวิชานะครับก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าถ้าเราจัดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมาช่วยนักศึกษานะฮะเสมือนเป็นสื่อเสริมอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เร
ครับ
นะนักศึกษาก็คงจะได้ประโยชน์ อย่างมากนะอย่างมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับท่านอาจารย์ครับแล้วก็จะลดการที่ลดจำนวนของนักศึกษาที่สอบไม่ผ่านนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับนะไม่ใช่ว่ามาเข้ากิจกรรมแล้วต้องผ่านทุกคนนะเพราะในการกิจกรรมเนี่ยเป็นการเรียนนะฮะในส่วนสาระสำคัญในชุดวิชานะครับเนื้อหาว่าตรงนี้เนี่ยนะครับชุดวิชานี้เนี่ยมีเนื้อหาสาระสำคัญที่นักศึกษาจะต้องนำไปใช้สอบนะฮะทั้งในที่มสธ.เพื่อผ่านเนติบัณฑิตนะฮะตลอดจนการสอบขึ้นสู่ในชั้นสูงๆในทางกฎหมายอัยการผู้ช่วยผู้พิพากษาเนี่ยนักศึกษาต้องทำความเข้าใจทรัพย์สินในตรงไหนบ้างก่อน
ครับ
นะฮะและนักศึกษาก็นะฮะต้องเข้าใจตรงไหนอย่างละเอียดนะฮะพอละเอียดเสร็จปุ๊บตรงไหนที่นักศึกษาควรจะไปปรับนะฮะปรับยังไงปรับในส่วนที่ตัวเองไม่เข้าใจจะได้ถามท่านอาจารย์ด้วยนะครับซึ่งวิทยากรในการจัดก็ส่วนใหญ่นะครับทั้งหมดเลยก็เป็นอาจารย์ประจำชุดวิชาและก็อาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์ครับคุณอาจารย์
อ๋อนะครับแอบพูดมาน่าสนใจจริงๆเลย
ครับ ครับ
ผมแอบถามหน่อยได้ไหมว่ากฎหมายว่าด้วยทรัพย์สิน
ครับ ครับ
มีความยากตรงไหนเรื่องอะไรที่แบบปราบเซียน
กฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ครับมันจะมีบทบัญญัติหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างนะครับนะฮะสิทธิครอบครองภาระจำยอม
ครับ
ทางจำเป็นการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์และทรัพยสิทธิ์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งคำบางคำนักศึกษาอ่านแล้วอะไรคือทรัพยสิทธิ์
อืม
นะฮะอะไรคือทางจำเป็นอะไรคือภาระจำยอมอะไรคือภารยทรัพย์สามยทรัพย์นะฮะอย่างนี้พอนักศึกษานะครับไปอ่านในหนังสือนักศึกษาอ่านเจอปุ๊บนะฮะอ่านเจอในเอกสารการสอนซึ่งเอกสารการสอนของเราก็ละเอียดที่สุดในประเทศผมกล้าพูดได้อย่างนี้เลยนะครับนะฮะแต่นักศึกษาสงสัยในบางจุดถามใครก็ไม่ได้ไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สินนะฮะแต่ทรัพย์สินเนี่ยเราเล็งเห็นแล้วว่ามันเป็นชุดวิชาที่นะฮะชุดวิชาที่ค่อนข้างที่จะต้องทำความเข้าใจอย่างมากนะฮะมากกว่าในอย่างอื่นเพราะเขาเป็นบทบัญญัติที่เป็นเฉพาะนะฮะเฉพาะเรื่องของเขาเลยนะครับแล้วก็ในชุดทรัพย์สินเนี่ยกฎหมายเข้าไปเชื่อมโยงกับประมวลกฎหมายที่ดินนะฮะไปเชื่อมโยงกับข้อเท็จจริงซึ่งมันเกิดขึ้นจริงอย่างมากนะฮะไปเชื่อมโยงกับที่ดินต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่ดินนส3ที่ดินที่มีสิทธิครอบครองที่ดินว่างเปล่าที่ดินมือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอาจารย์ครับดังนั้นนะความยากของเขาก็คือว่านอกจากบทบัญญัติจะยากแล้วเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยถ้าไม่เข้าใจบทบัญญัติในทางปฏิบัติที่จะนำไปใช้เนี่ยนักศึกษาก็จะอาจจะใช้ไม่ถูกนะฮะถ้ามาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะนักศึกษาสงสัยนะท่านอาจารย์ครับ
ครับ อ๋อ ฮะ
ก็เหมือนกับตำราพูดได้แล้ว
อ่า
นะตำราตอบแล้วนะครับว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับที่ไม่เข้าใจนะฮะอย่างยกตัวอย่างนะครับมาตราที่นักศึกษานะครับส่วนใหญ่จะเข้าใจยาก
ฮะ
นะก็คือมาตรา 1299 หรือถ้าเราเรียกง่ายก็คือ 1299 นะการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแค่ชื่อเรื่องนี่ก็ยาวแล้วนะครับนะแล้วต้องมาแยกวรรคหนึ่งวรรคสองอีกนะวรรคหนึ่งการได้มาโดยนิติกรรมวรรคสองการได้มาโดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมแต่ละวรรคก็มีหลักเกณฑ์ในทางกฎหมายใช้ต่างกันอีกนี่แค่หนึ่งมาตรานะฮะท่านอาจารย์ครับดังนั้นนะครับเนี่ยนะฮะเมื่อนักศึกษาเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนักศึกษาส่วนใหญ่โอ้ยากแล้วนะครับยากแล้วทำยังไงนะครับ
อ่า อืม ฮะ
ยากแล้วทำยังไงนะก่อนอื่นไม่ทำอะไรถอดใจก่อน <laughs> นะครับรุ่นพี่ก็ไปคุยกันในกระดานสนทนาบอกโอ้โหชุดวิชาที่ยากนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ
<laughs> โอ้ ครับ
ขู่ไว้ด้วยนะฮะว่าถ้านิติศาสตร์มีจัดกิจกรรมพิเศษเนี่ยมันเป็นชุดวิชาที่ยากแต่ต้องเป็นชุดวิชาที่เข้าใจยากแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ครับ
นะฮะเราไม่ใช่ว่าจะจัดเฉพาะชุดวิชาบางชุดวิชานะฮะแต่เราเสริมให้ฮะเสริมให้ในที่นี้คือว่าอยากให้เข้าใจเพื่อนำไปใช้ได้ถูกต้องได้มากๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าชุดวิชากฎหมายทรัพย์สินเนี่ยท่านนักศึกษาไม่มีความรู้ความเข้าใจคือเรียนไปเพื่อผ่านเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยนะครับในอนาคตในการเรียนเนติบัณฑิตหรือว่าในการนำไปสอบในอัยการผู้ช่วยผู้ช่วยผู้พิพากษาเนี่ยนักศึกษาก็จะลำบากแล้วครับอาจารย์ครับ
โอ้นะฮะจริงๆก็ต้องเขาเรียกว่ามีการเสริมแรงนะให้กำลังใจกันเยอะๆนะโดยเฉพาะผู้สอนหรือเปล่า
ครับ เสริมแรง ครับผมครับ ครับ ผู้สอนที่สำคัญนะฮะหลายคนหลายท่านก็อยากจะพบอาจารย์ผู้สอนอาจารย์ประจำสาขาวิชาเรา
ฮะ
นะฮะก็เป็นโอกาสที่ดีเลยเพราะว่าบางคนนะฮะอาจารย์ครับ
ครับ
ในการอบรมประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยเวลาผมถามนะเนื่องจากเป็นวิทยากรในวันแรกกลุ่มใหญ่นะฮะถามว่าเคยเรียนเคยพบอาจารย์ไหมนะฮะส่วนใหญ่ก็จะได้รับคำตอบว่าเคยที่ไหนก็คือที่หน้าหนังสือ
ฮะ อ่านหนังสือนะ
ในรูปเรานะฮะ
อ่า
ตอนนั้นผมอาจจะน้ำหนักประมาณ120อยู่นะฮะตรงนี้อาจจะเพิ่มมากขึ้นแล้วเงี้ยนะครับก็ได้มาพบอาจารย์จริงๆนะครับเผื่อที่จะนอกจากการเข้ามาเรียนกิจกรรมพิเศษเสริมในชุดวิชากฎหมายทรัพย์สินแล้วปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นจากชุดวิชากฎหมายต่างๆก็อาจจะได้ถามอาจารย์ซะโดยตรงเลยนะฮะเพราะทรัพย์สินนี่ส่วนใหญ่นักศึกษาเป็นนักศึกษาในช่วงปี1ปี2นะที่เข้ามาเรียนกับเรานะยังไม่ได้เรียนไปไกลนะอาจจะอยากจะวางแผนไปอย่างนี้งานมันเยอะอย่างเงี้ยครับนะอาจารย์มีคำแนะนำไหมอาจารย์วันนั้นนะครับมีหลายท่านนะครับนอกจากวิทยากรที่บรรยายแล้วก็ยังมีวิทยากรประจำกลุ่มอีกวิทยากรประจำกลุ่มก็อาจจะให้
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่อาจนะฮะ
ครับ
ให้ความรู้เลยท่านอาจารย์ครับให้ความรู้วางแนวทางแล้วก็แนะนำนะครับชุดวิชาอื่นอย่างพวกเอกเทศสัญญาหรือชุดวิชาที่เกี่ยวกับวิธีสบัญญัติวิ1
อ่า
2 3นะฮะว่าควรจะวางแผนไปยังไงอ่านหนังสือยังไงเพราะแต่ละวิชาเนี่ยนะฮะกฎหมายเหมือนกันก็จริงครับอาจารย์ครับแต่ว่าแนวทางในการศึกษาเนี่ยนะครับนะก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยท่านอาจารย์ครับครับ
ครับ น่าสนใจครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปลงลึกในกิจกรรมพิเศษนะของเราที่จะมาพูดกันวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ถามอาจารย์ก่อนนิดหนึ่งว่า
ครับ
คนทั่วไปนะฮะเขาจะได้รับประโยชน์อะไรจากกฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกมาแล้วนิดหนึ่งว่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์เอ่ยมีนอกจากนี้ไหมครับ
ฮะ ครับ คนทั่วไปนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยชุดนี้เราก็จัดโดยตรงให้กับนักศึกษาของเราที่ลงอยู่นะครับอาจารย์
ครับ
แต่คนทั่วไปจะได้รับประโยชน์อะไรจากตรงนี้ผมว่าน่าจะได้รับประโยชน์ในทางอ้อมจากตัวนักศึกษาของเราเองนะครับเพราะนักศึกษาเรามีความรู้ความเข้าใจอย่างหนึ่งก็ที่ต้องเรียนก็คือว่านักศึกษาของเราทั่วประเทศ
อืม
นะฮะปัญหาที่ดินมันเกิดขึ้นทั่วประเทศนะท่านอาจารย์ครับนะฮะถ้าเข้าใจในตรงนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนักศึกษาของเราก็อาจจะอธิบายให้คนทั่วไปได้ทราบว่าครอบครองปรปักษ์เป็นยังไง
อืมครับ อืม
สมมุตินะฮะนะครับที่ตาบอดเนี่ยไม่มีที่ไม่มีทางออกสู่ทางเนี่ยเขาจะต้องไปแนะนำยังไงในเบื้องต้นนะเพื่อที่ ผู้ที่รับการแนะนำเนี่ยจะไปใช้บริการในช่องทางกฎหมายตามที่นักศึกษาของเราเนี่ยได้แนะนำได้ถูกต้องนะฮะไม่หลงทางนะฮะเชื่อคนที่เรียนกฎหมายจริงไม่เชื่อทะแนะมากอะไรเงี้ยนะครับทะแนะนะครับท่านอาจารย์คือแนะนำไปเรื่อย
อ่า ครับ
นะถ้าพบนักศึกษาของเราอย่างนี้เนี่ยนะครับนะซึ่งนักศึกษาของเราส่วนใหญ่ก็นอกจากจะมาจากทุกภูมิภาคแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มีงานทำแล้วนะครับมีกฎหมายตรงนี้นะชาวบ้านมาปรึกษาคนทั่วไปมาปรึกษานะก็อาจจะให้ประโยชน์ในตรงนี้ในทางอ้อมนะครับอาจารย์ก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมทางหนึ่งครับอาจารย์
อันนี้ก็ชี้ว่าเป็นประโยชน์โดยผ่านนักศึกษาเรานะ
ครับ ครับผมครับอาจารย์ครับ
งั้นนะครับถ้าพูดถึงผู้เข้ารับเขาเรียกว่าเข้ารับการอบรมได้ไหมครับ
ครับผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมพิเศษเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราตั้งเป้าหมายว่ามาครั้งนี้1วันเนี่ยจะได้กลับอะไรกลับไป
ครับผม ครับผม หนึ่งก็คือความเข้าใจในชุดวิชานี้ครับอาจารย์ครับนะสองก็คือการเตรียมตัวในการที่จะสอบวิชานี้นะครับว่าอย่างไรถึงจะไม่หลงทาง
ครับ โอ้
นะสามนะฮะผลพลอยได้ซึ่งคิดว่าเป็นหลายคนตั้งหน้าตั้งตามาเพื่อ20คะแนน
ฮะ
นะแต่จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า20คะแนนนี่ท่านไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะคือท่านต้องฟังบรรยายทั้งหมดในวันนั้นนะฮะตั้งแต่9โมงเนี่ยนะครับถึง 15 นาฬิกา9นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและท่านได้พักอีกพักกลางวันกับพักเพื่อเตรียมตัวนะครับ15นะโดยปกตินะครับ
ครับ ครับ
15:15 ท่านต้องเข้าห้องสอบนะซึ่งเป็นการสอบเหมือนการสอบจริงทุกประการครับกับการสอบของมสธ.
อ๋อ ครับ
นะครับสอบจริงต้องนำบัตรนักศึกษาบัตรประชาชนคู่กันนะครับเอกสารทั้งหลายเหมือนการสอบหมดและจะมีข้อสอบให้1ข้อนะครับนะฮะตรงไหนก็สุดแท้แต่ท่านวิทยากรผู้สอนท่านดึงออกมาและท่านต้องสอบนะครับคะแนนได้เท่าไหร่ก็ต้องเก็บไว้ตรงนั้นไม่ใช่ว่ามาปุ๊บ20หมดเลยไม่ใช่นะครับนะแต่ข้อดีตรงนี้ก็คือนักศึกษาฟังแล้วอาจจะเกิดความเข้าใจปุ๊บเวลาเจอข้อสอบในชั่วโมงสุดท้ายใช่ไหมฮะชั่วโมงที่7เนี่ยนักศึกษาอาจจะทำข้อสอบได้อาจจะนะฮะผมก็ไม่ได้รับรองว่านักศึกษา
ครับ ครับ อืม ไม่ทุกคนไม่ทุกคน
ไม่ทุกคนนะครับว่าจะได้20อาจจะนะครับบางคนเข้ามาปุ๊บไม่เคยเข้าใจเลยคำว่าภารยทรัพย์อ๋อมาเรียนแล้วเข้าใจนะสิทธิครอบครองเป็นยังไงใครแย่งใครนะครับนะฮะแย่งสิทธิครอบครองนะฮะการแบ่งที่ดินเนี่ยแบ่งอะไรยังไงนะครับนะวันนั้นนะพอฟังปุ๊บเข้าใจไปอ่านหนังสือปุ๊บอ่านได้เร็วฮะอาจารย์ฮะ
อืม
พร้อมสู่ 24-25 กรกฎาคมสอบปลายภาคได้สบายเลย
อ๋อครับ
ครับท่านจัดครับ
ครับอาจารย์ก็พูดว่าเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะมันก็แล้วแต่คนนะ
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็บอกว่ามาหนึ่งวันเนี่ย
ฮะ
คือจะบางคนก็ได้เยอะบางคนก็ได้น้อยแตกต่างกันนะอันนี้เราไม่การันตี
ครับครับผม ไม่การันตีครับ
แต่เมื่อกี้ฟังได้สาระว่าเป้าหมายของเราก็คือผู้ที่ลงทะเบียนวิชานี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับท่านอาจารย์ครับนะฮะผู้ที่ลงทะเบียนวิชานี้นะครับและกำลังศึกษาวิชานี้อยู่ครับ
อ๋อ ครับแล้วรูปแบบเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกมาสักนิดหนึ่งแล้วนะครับว่าจริงๆมีการฟังบรรยายเป็นหลักถูกต้องไหมฮะและจากนั้นตอนใกล้กลับบ้าน
ครับผม ฟังบรรยายเป็นหลักครับผม ชั่วโมงสุดท้าย
ชั่วโมงสุดท้ายนะผมใช้คำนี้นะ
ครับผม
ก็จะมีการสอบเพื่อเก็บคะแนนกันไปเลย
การสอบมา ครับผมนะฮะแต่คะแนนเนี่ยก็คือเก็บเฉพาะ20คะแนนนะ20คะแนนเนี่ยไม่ใช่ว่า20คะแนนเฉลี่ย3ข้อเมื่อปลายภาคนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ตรงนั้นนะ
นะจะมาวัดเฉพาะบางข้อ
อ่า
นะครับ20คะแนนนี้วัดเฉพาะบางข้อนะฮะนะฮะอย่างวัดข้อ1เนี่ยคะแนนตรงไหนดีกว่าก็เอาข้อนั้นนะซึ่งถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายเลยท่านอาจารย์ครับไม่ครับผมไม่ง่ายเลยเพราะว่านักศึกษาก็ต้อง
อ๋อ ครับ
เตรียมตัวมาเหมือนกันนะครับในวันที่มาเข้าอบรมนักศึกษาก็ต้องอ่านมานะครับเพราะเราจัดกิจกรรมนี้เนี่ยเราถือว่าเราจัดเราจัดหลังจากการสอนเสริมครั้งที่1ของวิชากฎหมายทรัพย์สินนะซึ่งทางมหาวิทยาลัยจัดเนี่ยนะครับนะซึ่งการสอนเสริมครั้งที่1เนี่ยนะฮะเพิ่งสอนเสริมผ่านมาแล้วนะครับนักศึกษามีความรู้บ้างแล้วนะครับถือว่านะครับหรือนักศึกษาได้อ่านหนังสือมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมตรงนี้คือนักศึกษา
ครับ ครับ
เข้าได้อ่านแล้วคือได้พบวิชาทรัพย์สินแล้วนะครับก่อนที่จะเข้ากิจกรรมนี้ฮะท่านอาจารย์นะ
ครับ อ๋อครับกิจกรรมนี้บังคับไหมครับ
ครับผม ไม่บังคับครับ
อ่า
โดยความสมัครใจตามอัธยาศัยนะครับนะถ้าใครไม่มาเข้าร่วมกิจกรรมก็สอบปกติ
อืม
ไม่ได้มีว่าหัก20คะแนน20คะแนนไม่ได้อะไรเงี้ยไม่มี
อ๋อนะ
ครับไม่ใช่กิจกรรมบังคับ
ครับ
นะแต่นักศึกษาก็ถ้ามาก็ได้ประโยชน์ครับผม
อ๋อนะฮะอะไรฮะสำหรับคนที่ตั้งใจหรือว่าสมัครใจจะเข้าร่วมเนี่ยนะครับมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ ครับผม ค่าลงทะเบียน400บาทครับผมนะฮะ400บาทเนี่ยก็ สำหรับท่านที่นะฮะลงทะเบียนหรือลงทะเบียนไม่ทันหรือกำลังลงทะเบียนหรือมีข้อสงสัยซักถามเนี่ยนะครับเกี่ยวกับพวกค่าลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับก็สามารถโทรศัพท์นะท่านอาจารย์ครับนะขออนุญาตท่านอาจารย์บอกเบอร์โดยตรง
ครับ เชิญเลยครับ
นะฮะก็คือเบอร์ 025048361-5 นะครับ 025048361-5 ซึ่งเป็นเบอร์ตรงของสาขาวิชานิติศาสตร์ถามเรื่องค่าธรรมเนียม
อ่ะ
นะฮะถามเรื่องศูนย์ที่เปิดวันไหนบ้างศูนย์ไหนบ้างเพราะว่าเราเปิดศูนย์วิทยาพัฒนาทั่วประเทศแล้วก็เปิดส่วนกลางด้วยครับท่านอาจารย์ครับนะฮะ
ครับ อา ครับ
วันเวลาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับเข้าเรียนนะครับกับอาจารย์ท่านไหนอะไรยังไงถามที่นี่ได้นะฮะหลายคนกังวลครับท่านอาจารย์ครับนะลงทะเบียนเกินไม่ทัน
เป็นไงครับ อ๋อ
ต้องทำยังไงนะครับก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้เลยนะครับท่านอาจารย์ครับว่า
ครับ
สามารถที่จะไปจ่ายเงินธนาคารนะครับและนำสลิปตัวจริงเนี่ยมาที่หน้างาน
อืม
นะครับหน้างานในวันที่มีการเรียนการสอนนี่ก็เราก็จะจัดที่นั่งสำรองไว้ให้
ครับ
นะครับอย่างนี้ได้เพราะหลายคนเสียโอกาสตรงนี้ไปเนื่องจากไม่รู้เนื่องจากบอกว่าโอ้มันหมดเวลาแล้วนะครับเมื่อหมดเวลาก็ไม่เข้ามาแล้วครับท่านอาจารย์ครับ
ครับเมื่อกี้อาจารย์ได้ให้ข้อมูลถึงเรื่องสถานที่นะ
ครับ
ก็มีหลายที่
ครับ
แล้วถ้าหากว่าจะใกล้ใกล้ที่ไหนก็ต้องติดต่อสอบถามดูใช่หรือเปล่า
ครับใช่ครับ ติดต่อสอบถามก็เบอร์ที่ให้ไปเลยครับท่านอาจารย์ครับนะฮะเบอร์ตรงนั้นครับผม
อ๋อครับ ครับแล้วเร็วๆนี้อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าจะมีการจัดวันไหนที่ใกล้ๆกับวันที่เราจะออกอากาศเนี่ยนะครับ
ครับ อ๋อนะครับขออนุญาตท่านอาจารย์ดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับนะฮะ
ครับ
ก็มีอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับขออนุญาตบอกอย่างนี้เลยนะครับที่อุดรนะท่านอาจารย์ที่อุดรเรามีวันที่9มิถุนายน
ครับ ครับ
ครับนะที่อุดรที่ศูนย์วิทยาพัฒนาอุดรนะฮะ ที่จังหวัดที่ผมพูดนี่คือที่ศูนย์วิทยาพัฒนาหมดเลยนะครับนะฮะนครนายกวันที่10มิถุนาครับผมนะครับนครสวรรค์วันที่11มิถุนายนนะฮะนครศรีธรรมราชวันที่11มิถุนายนนะครับสุโขทัยวันที่11มิถุนาจันทบุรีก็11มิถุนายนนะครับนะฮะที่หาดใหญ่ฮะหาดใหญ่นะฮะหาดใหญ่เนี่ยก็ที่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์จะต่างกับที่อื่นเลยนะครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ <chuckles> เป็นไงครับ
นะหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ก็ใกล้ๆสนามบินนะเพราะที่อื่นจัดศูนย์วิทยาพัฒนาหมดนะครับนะหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นี่จัดวันที่12มิถุนายนนะครับอุบลนะอุบลนี่ผมไปเองนะฮะ
อ๋อ ครับ อ๋ออยากไปเจออาจารย์ต้องไปที่นั่นนะ
อุบลผม กับท่านอาจารย์พงษ์จิลานะครับไปตรงนั้นนะครับนะก็อุบลเนี่ยเราจัดวันที่17นะ17มิถุนายนครับท่านอาจารย์ครับนะ18นะ18ที่
อ๋อ
ห้องคณิตพุทธิรัตน์ชั้น3โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย
ครับ
อันนี้ก็จัดที่โรงเรียนนะครับเนื่องจากโคราชเราไม่มีศูนย์วิทย์นะฮะก็จัดโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยก็ติดถนนมิตรภาพเลยเห็นเป็นสง่าเลยนะครับนะชั้น 3นะฮะ
อืม ครับ
ก็จัดในวันที่18นะฮะ18นะครับเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีวันที่18นะฮะลำปางก็วันที่18มิถุนาส่วนที่สำคัญนะฮะใจกลางกรุง
ครับ
ที่มสธ.ของเรานะคงไม่กลางมากนะฮะใจกลางนนทบุรีเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ครับ
<chuckles> นน
ที่มสธ.ของเราเนี่ยเราจัดที่ห้อง3สอนอาคารอเนกนิทัศน์นะครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยวันที่8 9 และ10มิถุนายนครับท่านอาจารย์ครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะฮะหรือหลายคนโอ้อยากเรียนหลายๆที่ก็ได้ด้วยครับได้ด้วยก็นะอยากทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับนะหรือหลายคนปุ๊บวันนี้นะครับไม่ทัน
ครับ โอ้ได้ด้วย ครับ
นะวันนี้มาไม่ทันนะครับจะลงทะเบียนไปแล้วลองปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ผู้จัดดู
อืม ครับ
นะฮะว่าสามารถที่จะย้ายศูนย์อะไรก่อนได้ไหมนะครับแต่ถ้าเขาจัดศูนย์อื่นๆไปแล้วเนี่ยก็คงจะย้ายลำบากนะอาจารย์ครับ
อ๋อนะก็ต้องมีกระบวนการติดต่อนะก็ต้องมีเขาเรียกว่าใกล้ที่ไหนก็ตั้งใจไปที่นั่นก่อนแล้วกัน
ครับ ฮะ ครับ
นะฮะ สอบวันนั้นได้คะแนนวันนั้นรู้ผลวันนั้นหรือเปล่า
คือเรายังไม่ประกาศผลให้ทราบในวันนั้นครับท่านอาจารย์ครับนะฮะเราก็จะเข้าระบบการตรวจเหมือนกันกับของมหาวิทยาลัยคืออาจารย์ท่านก็จะเก็บกลับมาตรวจ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เราไม่ได้แจ้งคะแนนนะครับเราไม่ได้แจ้งคะแนนนะครับเก็บกลับมาตรวจแล้วก็ นักศึกษาก็ไม่ได้ทราบวันนั้นนะครับก็จะทราบตอนประกาศผลปกติก็คือหลังจากสอบปลายภาคปกตินะแต่นักศึกษาก็คิดว่าสอบได้ไม่ได้ก็คิดว่าน่าจะรู้ตัวเองตั้งแต่ออกห้องสอบแล้วก็เหมือนกับการสอบปกตินะท่านอาจารย์ครับ
อ๋อครับ
ครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะเลือกเข้าศูนย์ใดศูนย์หนึ่งแต่ถามว่าเข้าวันนี้ศูนย์นี้ต่อไปข้างหน้าเข้าอีกศูนย์หนึ่งได้ไหม
ฮะ ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้นะฮะแต่ว่านักศึกษาเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลาท่านอาจารย์ครับเนื่องจากเราจัดวันธรรมดาท่านอาจารย์ฮะ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับนะก็มีหลายคนถามมาบอกทำไมเราไม่จัดเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์คือเราจะมีการสอนเสริมโดยปกติของทางมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับนักศึกษาก็เลือกไปเข้า
ครับ
สอนเสริมปกติในวิชาอื่นๆนะครับวิชานี้เราก็นะฮะต้องขออนุญาตนักศึกษานะครับในการที่จะมาใช้วันธรรมดานะครับเพื่อที่นักศึกษาได้มาร่วมกิจกรรมพิเศษอย่างนี้ซึ่งมันก็มีกิจกรรมพิเศษเช่นนี้นะครับอาจารย์ไม่กี่ชุดวิชาแล้วก็เทอมก็วันหนึ่งรบกวนเวลาของนักศึกษานะครับนะแต่ถ้านักศึกษาอยากได้รับความรู้อยากได้ความเข้าใจนักศึกษาก็หลายคนนะก็หลายคน ก็บอกว่ายอมที่จะลาหรือว่าเก็บวันลาไว้เลยอย่างเงี้ยฮะเพื่อที่จะมาเข้ากิจกรรมนี้เพราะรู้อยู่แล้วจากรุ่นพี่จาก
โอ้ครับ
Facebook สาขาจากกระดานสนทนาว่ากิจกรรมทรัพย์สินเนี่ยสำคัญนะสำคัญมาเรียนแล้วเนี่ยนะครับนะฮะก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเวลาสอบปุ๊บนะฮะอ่านหนังสือง่ายขึ้นครับท่านอาจารย์ครับ
อืมครับอ๋อก็เป็นช่องทางในการช่วยอย่างดีนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยชุดวิชากฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินเนี่ยมีการสอนเสริมไหมครับ
ครับ มีครับท่านอาจารย์ครับนะภาคการศึกษาละ2ครั้งนะมีการศึกษานะฮะสองครั้งนะครับนะฮะก็นักศึกษาก็มารับฟังการสอนเสริมนะครับเบอร์ที่ให้เนี่ยเป็นเบอร์พิเศษนะฮะอาจารย์ฮะ
อืม ครับ อเนกประสงค์นะฮะ
เบอร์อเนกประสงค์
<laughs>
<laughs> นะฮะในการที่อาจจะถามว่าสอนเสริมนะครับนะจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยโดยสำนักบริการการศึกษานี่เราแจกอยู่แล้ว
ครับ
ว่าสอนเสริมมีที่ไหนอะไรยังไงบ้างหรือเข้าดูในเว็บไซต์ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะถามว่าศูนย์นี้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 นะครับนะเพิ่มเติมนะฮะหรือในถามในส่วนที่เกี่ยวกับนิติศาสตร์เบอร์ที่ให้เมื่อสักครู่นี้ถามได้เลยนะฮะในวันและเวลาราชการนะบางคนโทรมาวันอาทิตย์โทรไม่ติด
อืม
<laughs> เกิดความไม่เข้าใจวันเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ทำงานแล้วก็ที่สำคัญถามในส่วนที่เกี่ยวข้องเฉพาะนิติศาสตร์
อืม ครับ
นะอย่างกิจกรรมพิเศษเนี่ยกิจกรรมพิเศษเนี่ยนะถามได้แฟกมาแล้วเอกสารถึงหรือยังเนี่ยถามได้แต่ไม่ใช่ว่าจะทุกเรื่อง
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่านะครับนะหลายๆเรื่องนะครับนะทางมหาวิทยาลัยก็รับผิดชอบในการที่จะบริการนักศึกษาอยู่แล้วครับอาจารย์ครับ
ครับมาถึงเรื่องต่อไปนี้สำคัญนะต้องถามอาจารย์เลยว่าการที่เราจะเข้ามาร่วมกิจกรรมพิเศษแบบนี้เขาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างหนังสืออะไรต้องเอามาด้วยหรือเปล่า
ครับ ฮะ ครับ ครับควรนะท่านอาจารย์ครับนะหนึ่งแน่นอนนะคู่มือของนักศึกษานิติศาสตร์ของเราก็คือประมวลกฎหมายนะประมวลกฎหมายบางคนมาไม่มีอะไรมาเลยเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็ถือว่าแย่นะฮะเพราะว่านะครับเราถือว่าเราเรียนกฎหมายมาผ่านมาก่อนที่จะมาถึงทรัพย์สินนี่ก็ต้องผ่านแพ่งหนึ่งอาญาหนึ่งมานะฮะควรจะมีประมวลกฎหมายมานะครับนะประมวลกฎหมายเพื่อที่จะเปิดนะฮะตามที่ท่านอาจารย์ได้สอนนะฮะได้
ครับ ฮะ
เน้นเนื้อหาที่สำคัญนะครับในการที่จะทำความเข้าใจนะครับนอกจากนั้นอาจจะติดหนังสือนะครับเอกสารการสอนของเรามานะครับนะฮะเอกสารการสอนของเรามาเพื่อที่จะนะมาเปิดนะฮะในส่วนที่โอ้คำตรงนี้เนี่ยนะฮะคำจำกัดความอย่างที่คำว่าภารยทรัพย์เนี่ยอ๋อมันคืออะไรนะฮะทางจำเป็นเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ว่ายังไงอย่างเงี้ยนะครับบางทีท่านอาจารย์ท่านก็จะพูดแล้วก็อาจจะโยงไปถึงหนังสือเราก็จะได้ทัน
กสิทธิ์พกเพื่อน
นะฮะนะครับแต่ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในชุดวิชานี้ ทางคณะกรรมการบริหารชุดวิชาเนี่ยนะท่านได้ร่วมกันทำคู่มือฮะท่านอาจารย์
ครับ อ๋อเป็นไงครับ
คู่มือเขาเรียกคู่มือกฎหมายทรัพย์สินนะฮะเป็นการรวบรวมฎีกาที่สำคัญคำพิพากษาฎีกาที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวเราจะมีจัดจำหน่ายในวันงานนะครับอันนี้เป็นหนังสือที่มีจำหน่ายเฉพาะในสาขาวิชานิติศาสตร์นะฮะเราก็จะมาประชาสัมพันธ์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นักศึกษา
เชิญนะฮะ
ในให้นักศึกษาทราบนะตรงนี้ก็สำคัญนะครับนะเพราะว่าจะเป็นฎีกาที่ทางท่านอาจารย์ท่านนะโดยท่านประธานชุดวิชาเนี่ยก็คือท่านรองศาสตราจารย์วิกรรักบุกจนเนี่ยท่านได้สกัดออกมากับทีมงานนะฮะใช้เฉพาะเรียนใช้เฉพาะสอบมสธไหมไม่ใช่นะครับนะสามารถใช้ไปจนถึงการสอบกฎหมายในระดับสูงๆขึ้นไปครับอาจารย์ได้ด้วยครับ
อืม ครับ ครับมีอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์พูดถึงประมวลกฎหมายเนี่ยที่บอกว่าเป็นสิ่งสำคัญนอกจากเอกสารการสอนแล้ว
ครับ ครับ
ประมวลกฎหมายที่ไปหาได้จากไหนครับ
ประมวลกฎหมายก็แต่จริงๆแล้วมีอยู่ทั่วไปครับท่านอาจารย์ครับนะในร้านขายหนังสือแต่ต้องดูให้ดีๆ
ครับ อ๋อ
นะดูให้ดีๆเพราะว่ากฎหมายของเรามีแก้เยอะครับท่านอาจารย์ครับงูฉบับ
นะฮะ เปลี่ยนแปลงบ่อยเหรอครับ
เปลี่ยนแปลงบ่อยฮะอย่างล่าสุดประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์อาจจะไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินนะฮะแต่ว่าต้องเกี่ยวกับตัวนักศึกษาแน่อย่างค้ำประกันจำนองนี่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนักศึกษาก็ต้องเลือกนะเพราะบางทีค้างเชลฟ์มานานมาก
ฮะฮะ
นะครับนักศึกษาไม่ได้ดูก็ซื้อไปก็ไปท่องจำในส่วนที่
โอ
มันเป็นก้ฎหมายเก่านะฮะดูซื้อที่ไหนก็ได้ครับซื้อที่ไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นกฎหมายที่ใหม่และทันสมัยและที่สำคัญนิติศาสตร์ของเรานะฮะแต่ถ้าไม่มีวันนั้นจริงๆสุดวิสัยจริงนะครับทางสาขาวิชาของเราก็มีประมวลกฎหมายซึ่งเราทางคณาจารย์เราจัดทำขึ้น
อืม
นะฮะเป็นประมวลแพ่งประมวลอาญาในเล่มเดียว
ครับ
นะตรงนั้นก็มาซื้อที่นี่ได้แต่จริงๆนะครับนะส่วนใหญ่นะครับคิดว่าน่าจะมีแล้วแต่ถ้าไม่มีก็ซื้อที่เรานะครับหรือซื้อที่ไหนก็ได้ที่มันทันสมัยครับผม
เน้นว่าจะต้องทันสมัยอัปเดตนะไม่เก่าเกินไปด้วย
ครับ ครับ ไม่เก่าเกินไปครับ
ครับพูดถึงการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษแบบนี้แต่ละคลาสแต่ละที่เขารับกันสักจำนวนเท่าไหร่ครับ
ครับ ตามนักศึกษาตามอัธยาศัยนักศึกษาเลยครับนะฮะ
อ๋อรับได้หมดเลยฮะ
รับได้หมดครับนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะจำตามจำนวนที่นักศึกษาลงทะเบียนหรือน้อยกว่าครับอาจารย์เพราะบางทีนักศึกษาไม่ทราบนะฮะนักศึกษาไม่ทราบว่าเรามีการจัดกิจกรรมอย่างนี้เพราะใหม่ฮะท่านอาจารย์ฮะ
ครับ
นะครับแต่ว่ายิ่งไปเยอะยิ่งเป็นประโยชน์กับนักศึกษามากนะครับรับได้เต็มที่เลยนะครับในแต่ละศูนย์นะฮะแต่คิดว่านะครับโดยปกติตามประสบการณ์ของเราเนี่ยในศูนย์วิทยาพัฒนาหรือโรงเรียนนะครับหรือมสธของเราเองมีสถานที่และก็รับนักศึกษาที่มาพร้อมที่จะมาได้หมดทุกคนครับผม
อืม ครับ อ๋อนะครับแล้วก็เปิดโอกาสนะฮะจะมาเท่าไหร่รับได้หมดนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดพาเพื่อนมาด้วยก็ดีนะมีเพื่อนเรียนนะฮะมีเครือข่ายนะ
ครับ ครับ
<laughs> มารู้จักกันที่นั่นก็ได้
เรารู้จักกันครับผมนะ
แล้วครับ
ครับ
เวลาอีกประมาณสัก1 นาทีนะครับให้อาจารย์ได้เชิญชวนแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนที่สนใจกิจกรรมพิเศษเหล่านี้ดีกว่า
ครับ ครับ ครับนะฮะครับนักศึกษาครับนะฮะสำหรับสาขาวิชานิติศาสตร์ของเรานะครับมีกิจกรรมพิเศษอยู่3ชุดวิชาด้วยกันก็คือกิจกรรมพิเศษชุดวิชาแพ่ง1กฎหมายอาญา1นะครับและกฎหมายทรัพย์สินซึ่งกฎหมายทรัพย์สินเนี่ยนะครับที่เรากำลังจะจัดอยู่เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จัดขึ้นมาเพื่อให้ความรู้นะครับให้แก่นักศึกษาให้นักศึกษานำไปใช้ประโยชน์และนักศึกษาไปใช้ในการเตรียมตัวสอบอยากให้นักศึกษานะครับเสียสละเวลาตรงนี้นะครับมาร่วมกันเยอะๆนะฮะเข้ามาฟังบรรยายเยอะๆแล้วจะได้พบกับท่านอาจารย์จากคณาจารย์จากสาขาวิชานิติศาสตร์ของเรานะครับตามวันเวลาดังกล่าวครับนะฮะจึงอยากเชิญชวนนักศึกษานะฮะตามที่ได้แจ้งไปครับ
ครับอะไรฮะก็ได้สาระข้อมูลมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ท่านผู้ชมและนักศึกษาครับหากว่าสนใจวิชานี้ก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ของสาขาวิชานิติศาสตร์ตามที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อิงครัตน์ดลเจิมอาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์มสธนะครับที่เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับคุณอาจารย์ครับ